สวัสดีในวันที่ฝนตกครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ฝนตกหนักมากครับเพื่อนๆ ดูจากน้ำที่ท่วมถนนนี่ระบายกันไม่ทันเลยครับ วันนี้เรามากันที่สงขลาครับ เราจะมารับเสื้อรับอุปกรณ์สำหรับงานวิ่งในวันพรุ่งนี้กันครับ นั่นก็คืองานสงขลามาราธอน 2025 ครับ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 23-24 สิงหาคมนี้ครับ เข้ามาด้านในแล้วก็ลงทะเบียนกันครับ เรียบร้อยแล้วก็ติด wristband ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็มารับ bib กันครับ ตรวจสอบรายชื่อเรียบร้อย นี่ครับ หมายเลขที่ออกครับ รับเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะไปเช็ค bib กันครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ด้านนอกบรรยากาศดีมากๆเลยครับเพื่อนๆ บรรยากาศหลังฝนตก แล้วก็มีสายรุ้งโค้งยาวสวยมากๆครับ และนี่ก็จะเป็นเส้นทางวิ่ง 10 กิโลเมตรของเราในวันพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้นักวิ่งระยะฟันรัน 5 กิโลเมตรกำลังวิ่งกันอยู่ครับ แล้วเจอกัน 10 โลพรุ่งนี้เช้าครับ เช้าแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3กว่าๆครับ หาที่จอดรถกันก่อนครับ ได้แล้วเราก็เดินไปที่งานกันครับ ก่อนวิ่งก็ขอเติมกล้วยสัก1ลูกก่อนครับ พร้อมแล้วก็ไปกันครับ
สเปรย์ก่อน
ตอนนี้เราก็จะเดินไปเข้าบล็อกตามที่เจ้าหน้าที่เขาได้จัดไว้ให้ครับ
Let's say น่าจะประมาณสัก 30 นาทีเนาะประมาณครึ่งชั่วโมงของ6โมงเย็นเนี่ยรุ่น fun run เขามีการทำลายสถิติกันคุมตลอดทั้งเส้นทางการวิ่งด้วยนะครับ
ในส่วนของเราก็จะเป็นบล็อก B ครับ เข้าไปกันเลยครับ ใกล้เวลาแล้วครับเพื่อนๆ
ศรีวิชัยยา
กำหนดปล่อยตัวตี 4:45 ครับ
ลำดับถัดมาครับเป็น
ได้เวลาแล้วครับ ไปกันครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันครับ วิ่งจบแล้วครับเพื่อนๆ 10.12 กิโลเมตร ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 4 นาทีครับ ไปรับเหรียญรางวัลกันครับ สำหรับเหรียญของปีนี้ก็สวยงามเช่นเคยครับ นี่ครับพวกเราเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบครับ หาอะไรกินดีกว่าครับเพื่อนๆ ซุ้มอาหารมีเยอะแยะมากมายครับ แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ ขอให้เป็นวันที่ดีครับ สวัสดีครับ